สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแปลพระธรรมบทกันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เลือกในภาคที่หนึ่งก็คือปัตตโมปาโคมานะครับ เป็นเรื่องที่5โคสัมพิกาวัตถุ ซึ่งต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ บางท่านก็จะ ได้เรียนได้รู้มาแล้วว่า ในการแปลบาลีนั้นเราก็จะต้องไม่ใช่นึกจะแปลตัวไหนก่อนหลังก็ได้ หรือจะแปลไปตามลำดับตัวอักษรที่วางอยู่ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ รูปประโยคนั้นก็จะต้องมีรูปแบบมีหลักในการแปล หลักในการแปลนี่ผมจะกล่าวไปในเกริ่นๆเอาไว้นะครับ เมื่อยามที่เราเจอ ตรงไหนที่เป็นข้อน่าสงสัย เราก็จะอธิบายต่อไปกันในเบื้องหน้านะครับ สำหรับการแปลเบื้องต้นนั้น ก็ได้กล่าวท่านได้กล่าวว่ามีหลักการแปลอยู่อย่างแรกเลยคือเราต้องแปลอารัปณะ ต่อมาหลังจากอารัปณะเราก็จะแปลนิบาต นิบาตต้นข้อความนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะหาตัวประธาน แล้วก็แปลตัวที่เนื่องด้วยประธาน และแปลกิริยาระหว่าง และตัวที่เนื่องด้วยกิริยาในระหว่าง ถ้าเกิดมีประโยคแทรกต่อมาเราก็จะแปลประโยคแทรก แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะแปล หลังจากนั้นเราก็จะแปลกริยาคุมภาค และก็ตัวเนื่องด้วยกริยาคุมภาคนะครับ นี่เราจะกล่าวเกริ่นไว้เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ เอาละทีนี้เราจะมาเริ่มแปลกันเลยนะครับโคสัมพิกะวัตถุ อันนี้เป็นชื่อเรื่อง ซึ่งที่เราแปลโดยความนิยมกันมานะครับ ก็เราจะแปลเป็นคำวาจกนะครับ ทีนี้คำวาจกนั้นทำไมเราถึงต้องแปลเป็นคำวาจกล่ะครับ เพราะเขาบังคับมาแล้วว่าโคสัมพิกะวัตถุเนี่ยให้เป็นประธาน และถามว่าโคสัมพิกะวัตถุเรื่องนี้เล่าเองได้ไหม เล่าเองไม่ได้นะครับ จะต้องมีคนอ่าน ต้องมีคนเล่า ทีนี้คนที่ทำในสิ่งเหล่านั้นนะครับ ก็จะเอาตัวนั้นแหละครับ มาประกอบด้วยตติยาวิภัตติ เหมือนอย่างโกสัมพิกะวัตถุ อันว่าเรื่องของภิกษุชาวเมืองโกสัมพี มายา อันข้าพเจ้าวุจจติจะกล่าว อาจารย์บางท่านก็อาจจะใส่ว่าอายังดังต่อไปนี้ด้วยก็มีเหมือนกันนะครับ ทีนี้ผมจะแปลว่าโคสัมพิกะวัตถุ อันว่าเรื่องของภิกษุชาวเมืองโกสัมพี มายานข้าพเจ้าวุจจติจะกล่าวอายังดังต่อไปนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาเจอ ต้นเรื่องนะครับ ข้อความเบื้องต้นของเรื่องนี้ ส่วนมากก็จะคล้ายๆกันกับทุกๆเรื่องแหละครับ เราจะแปล คล้ายๆกันนะครับ ตรงนี้นะครับ อยากจะขอทำความเข้าใจนิดหนึ่งว่า เมื่อเริ่มต้นในการแปลแต่ละครั้ง เราต้องกำหนดประโยคนะครับ ก็คือประโยคนี้เริ่มต้นจากตรงไหน และไปสิ้นสุดที่ตรงไหนนะครับ เหมือนอย่างประโยคนี้นะครับ ที่เริ่มต้นด้วยปริจนะเนี่ย ประโยคเริ่มต้นตรงนี้ วิธีการสังเกตว่าประโยคน่าจะไปจบตรงไหนนะ เบื้องต้นอย่างแรกนะครับ เราก็หามา ส่วนมากแล้วเวลาจะจบประโยคนะครับ มันจะมีจุดอยู่ที่หลังตัวหลังตรงนี้นะครับ นี่คือ1ประโยคนะครับ ทีนี้ใน1ประโยคจะต้องประกอบด้วยประธานและก็กริยาคุมภาคนะครับ ที่เป็นตัวที่จำเป็นจะต้องมี ทีนี้เมื่อเราเริ่มการแปลแล้วก็ เหมือนอย่างที่บอกว่าเราจะต้องมีหลักการแปล ประการแรกเลยนะครับอารัปนะ อารัปนะนี้เรามีหรือเปล่าในประโยคนี้ ถ้าตัวไหนเราไม่มีเราก็ข้ามไป เหมือนอย่างในประโยคนี้อารัปนะนี่ ไม่มีนะครับ อย่างที่สองก็คือนิบาตต้นข้อความ หรือว่าการละตัสมีที่เกี่ยวกับเรื่องกาลเวลานะครับ ในนี้ก็ไม่มี ก็ต่อมาก็คือตัวประธาน ตัวประธานนี้เราจะสังเกตยังไงล่ะครับ ว่าตัวไหนเป็นประธาน เอาล่ะครับ เรารู้แล้วว่าลำดับต่อมานี้เราจะต้องแปลตัวประธาน แต่ที่ตั้งวางอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ตัวไหนล่ะครับที่มันเป็นประธาน ทีนี้เราจะสังเกตยังไงล่ะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ให้มาดูที่ว่าศัพท์ตัวไหนที่ประกอบด้วยปัตตมาวิภัตติ ตัวนั้นแหละครับ จะเป็นตัวโดยมากจะเป็นตัวประธาน ทีนี้เราจะมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าตัวที่เราคิดว่าเป็นประธานเนี่ย มันจริงชัดเจนหรือเปล่า ก็ต้องมาดูที่กิริยากุมภาคนะครับ เพราะกิริยากุมภาคนี้จะเป็นตัวบ่งบอกชี้ชัดของความเป็นประธาน ในที่นี้ก็คือกติสินะครับ กติสินี้บ่งบอกแล้วว่าตัวที่เป็น ประธานนั้นจะต้องประกอบด้วยเอกวัจนะนะครับ ก็ตัวไหนล่ะครับเหมือนอย่างที่เรารู้กันนะครับศัพท์นี้เรารู้กันอยู่แล้วก็คือสัทธาว่าพระศาสดา นะครับ ก็แปลว่าสัทธาอันว่าพระศาสดา ตัวเนื่องด้วยสัทธานี้ที่เป็นคุณนามของพระสัทธานี่มีไหมนะครับ ไม่มี ไม่มีเราก็ข้ามด้วยตัวต่อไปก็คือตัวกิริยาในระหว่าง กิริยาในระหว่างหรือว่ากิริยากิจนั่นเองครับ กิริยาในระหว่างนั้น จะประกอบด้วยศัพท์ที่เป็น อันตะมานะหรือตวาปัจจัยเป็นต้นนะครับ ศัพท์เหล่านี้ จะเป็นตัวที่ อยู่ในระหว่างประโยค เหมือนอย่างอันนี้เราก็หามานะครับ วิหารันโตนะครับ วิหารันโตนี่วิหาราธาตุลงอันตะปัจจัยนะครับ ก็เป็นกิริยากิจ เมื่อเจอเราก็แปลซะเลยครับ วิหารันโตเมื่อประทับอยู่ เมื่อนี้มาจากไหนล่ะครับ เมื่อนี้มาจากอันตะนี่เองนะครับ อันตะนี้ออกเสียงว่าอยู่ หรือออกเสียงว่าเมื่อ วิหาระก็คือการประทับหรือการอยู่ เมื่อประทับ ต่อไปเราจะไปยังไงครับ ก่อนที่เราจะไปหากิริยาในระหว่างตัวต่อไป เราก็ต้องไปหาตัวที่เนื่องด้วยกิริยาตัวนั้น วิธีการสังเกตว่าทำไมมันถึงเนื่องด้วยกิริยาตัวนั้น ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังคร่าวๆนะครับ วิหารันโตเมื่อทรงประทับอยู่ อยู่ที่ไหน ก็คือเจตวนี ศัพท์ตัวนี้ประกอบด้วยสัตตมีวิภัตตินะครับในพระเชตวันคำว่าอยู่ในพระเชตวันนี่แหละครับมันเนื่องกันก็อยู่ที่ไหนก็อยู่ในพระเชตวันตรงนี้ถ้ามีตัวเนื่องมาอีกเราก็แปลไปอีกนะครับพอหมดปั๊บแล้วเราก็ต้องหากิริยาตัวต่อไปนะครับ ก็ไปเจออารัพภะ นี่ก็เป็นกิริยา กิจเหมือนกัน อารัพภะปลารภแล้ว ปลารภถึงอะไรปลารภถึงใครเราก็มาดูนะครับส่วนมากตัวที่เนื่องมันจะวางอยู่ข้างหน้า ตัวกิริยานั้นแหละครับภิกขูซึ่งภิกษุทั้งหลาย และโคสัมปิเกนี้ก็โคสัมปิเกในเมืองชื่อว่าโคสัมพีหรือว่า ชาวเมืองโคสัมพีนะครับโคสัมปิเกให้เราแปลว่าชาวเมืองโคสัมพีนะครับขยายตัวภิกขูนี่แหละครับ นี่แสดงว่าข้างหน้านี้กิริยาตัวนี้เราก็แปลแล้วตัวเนื่องเราก็แปลแล้วต่อไปก็หาตัวต่อไปสิครับก็คือกิริยาที่เหลืออยู่ก็คือกติสิเป็นกิริยาอาขยาตคุมภาคนะครับ ประโยคนี้จะต้องมีกิริยาคุมภาคกติสิกล่าวแล้ว หรือว่าตรัสแล้วนะครับแต่ใช้กับพระศาสดาตรัสแล้วตรัสอะไรนะครับ ที่บอกแบบนี้ก็เพื่อจะบอกว่านั่นนะครับตัวนั้นแหละเป็นตัวที่เนื่องด้วยกิริยาเพราะตรัสแล้วตรัสอะไรก็หาดูเลยครับ พระธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้ ว่ายังไงล่ะครับพระธรรมเทศนานี้ก็มี ปริจนะวิจานันติ อิติว่าดังนี้เป็นต้น นี่นะครับนี่คือการอธิบายคร่าวๆในหัวเรื่องนะครับทีนี้เราจะมาแปลรวดเดียวไปเลยนะครับสถานพระศาสดา วิหารันโต เมื่อทรงประทับอยู่เจตวนีในพระเชตวัน อารัพภะทรงปรารภภิกขูซึ่งภิกษุทั้งหลายโกสัมพิเกเจ้าเมืองโกสัมพีคเถสิตรัสแล้วธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้ ปริจนะวิชานันติอิติว่าดังนี้เป็นต้นนะครับนี่คือการแปลประโยคนี้ คือผมต้องการจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมเราต้องแปลตัวนั้นก่อนทำไมเราต้องแปลตัวนี้ก่อนเรามีหลักการอะไรยังไงนะครับการเรียนการแปลภาษาบาลีนั้น ความจำเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องใช้นะครับแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องแปลด้วยความเข้าใจ ถ้าเกิดเราเข้าห้องสอบไปแปล แล้วเราเจอประโยคที่เราจำไม่ได้คลับคล้ายคลับคลาว่าแปลตรงไหนก่อนหลักการแปลนี่แหละครับที่จะช่วยเราได้เป็นอย่างมากนี่คือหลักการแปลในเบื้องต้นนะครับและคลิปต่อไปข้างหน้าผมก็จะแปลในเรื่องนี้ต่อไปสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ